สวัสดีครับ วันนี้ผมยังอยู่ในงานมหกรรมไหลเรือไฟโลกครับ ในวันออกพรรษา วันที่ 7 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ครับ มาเก็บภาพเก็บบรรยากาศครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ นี่มาแล้วครับ นี่คือเรือของอำเภอนาหว้าครับ สวยงามครับ บรรยากาศจะมีแสงเดือนส่องลงมาอยู่ด้านบนฟ้าครับ ส่องแสงประกายกระทบกับเรือของอำเภอนาหว้าครับ โอ้โห สวยงามมากครับ มีโอกาสมาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ข้างเรือจะเขียนคำว่า 50 ปีพระธาตุพนมครับ สวยงามมากครับ ด้านหลังครับ จะมองเห็นคำว่าอำเภอนาหว้าครับ บรรยากาศที่หาชมยากครับ วันนี้ต้องมีโอกาสได้ชมใกล้ชิด ถือว่าใกล้ชิดนะครับนี่ ส่วนมากจะเข้าไม่ถึงกันครับ คนเยอะมากครับ บังเอิญผมมาจับจองด้านนอกๆ หน่อยครับ ไม่ได้อยู่ในช่วงกลางๆ แต่ว่าก็ยังได้ชมได้สวยอยู่ครับ สวยงามครับ เรือไฟของอำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนมครับ เก็บภาพสวยๆ มาฝากครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์ออกไปครับ แบ่งปันให้กันชมครับ